สระบึงอันแรกเราจะเสร็จแล้วคนดูนี่เป็นไงเรา ว้าวใกล้จะเสร็จแล้วครับบึงอันแรกเอ้ยไม่ใช่อันแรกเดี๋ยวที่สองอันนี้อันแรกเสร็จไปแล้วอันนี้บ่อแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลองให้มันเชื่อมกันนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเกาะกลางบึงไปนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสระปื๊ดยาวไปนะครับนี่แล้วก็มาบรรจบกันตรงนี้นะครับผมดีโอ้โห เป็นไงเล่าหัวธุรกิจจัด โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ เรามาอยู่กับเจ้าโกเบนะครับผมโกเบโก้นะครับรุ่น10โอ้โหจอดท่าขายอย่างสวยเลย แล้วก็แคทเน็กเจนนะครับจอดอยู่ข้างบนนะครับนี่แท็กก็ถลอกหมดแล้ว มีคนคอมเมนต์บอกให้ล้างรถหน่อย <laughs> โอ้ ล้างมันก็เปื้อนอยู่ดีครับอย่าเพิ่งล้างให้จบงานก่อนค่อยล้างนะครับผมนะโอเคครับผมไปเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถให้ดูกันเลยโอ้โห ไปกันเลยครับผมนี่สตาร์ทเครื่องกันเลย ขออนุญาตเปิดไฟนะ แวบนี่ ทำไมรถมันช้าขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย โอ้ผมไปปรับความเร็วลงแน่เลยเนี่ยโอ้โหใช่ใช่ใช่ เอ้ยรถช้ารถช้าเอ้ย รถช้ารถช้าก็ดูรถช้า ก็เราก็จะมาบรรจบกันตรงนี้นะครับ รถช้าว่ะรถช้าว่ะ เฮ้ย ถามว่ามันช้ามากไหมมันก็โอ้โหช้ามากๆเลยนะเนี่ย เอาตรงคือช้ามากๆเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไหวว่ะขอยัดปรับความเร็วนะครับผมปรับความเร็วก็จะอยู่ที่ตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ย ปรับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้150เนี่ยปรับไปเลย225ไปเลย โอ้ดูอ่ะยังกระเด็บฟาสว่ะ แหมดูสวิงอ่ะอีดด้วยเทตุ้มไปด้วย หมุนกลับมาเงียบโอ้โหดูอ่ะ ยังกระเด็บฟาสอ่ะลูกพี่เอ้ยโคตรเร็วอ่ะ แหม เนี่ยครับตรงนี้ก็เทไว้เดี๋ยวทำทางขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอาดินตรงที่กองไว้เอามาปิดตรงบริเวณนี้นะผมมาปิดตรงนี้ เนี่ยจะเอาดินตรงเนี้ยดินที่กองไว้อะแล้วก็เดี๋ยวให้เราขึ้นได้ก่อน ให้เราขึ้นจากบ่อได้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาปิดนะครับผม โอเคตรงนี้ก็เทไว้ก็ได้เทไว้ให้พอให้มันแบบพอดีกับทางขึ้นทางที่เราขึ้นอ่ะ นะครับผมเทไว้เลย โอเคนะครับผม ปิดบ่อแล้วปิดบ่อแล้ว เจ้าโกเบปิดบ่อแล้วครับเจ้าโกเบปิดบ่อแล้วครับฮ่า ตรงนี้ไม่ได้ใช้ดัมวิ่งนะครับเดี๋ยวบ่อฝั่งโน้นจะใช้ดัมวิ่งนะครับ ตรงนี้ใช้รถ ตอนแรกใช้ดัมอยู่แต่หลังๆใช้รถเลยแมคโครอย่างเดียวเลยครับผม หลังๆใช้แมคโครอย่างเดียวเลยว่ะ นี่กองไว้เลยกองไว้เลยเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งกันทีหลังนะครับผม กองไว้เลยคลิปนี้มีแต่แมคโครนะทุกคนนะ คลิปนี้ก็จะมีแต่แมคโครนะครับ แมคโครมันบางคนก็อาจจะดูน่าเบื่อนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบนะ อาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับผม ดูน้ำว่ะเยอะ น้ำแบบเยอะจัดเลยอะ เทนี่ดีกว่าเทกองไว้ เทกองไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันลึกขนาดไหน โอ้นี่ไงเอาออกเกือบหมดแล้วเนี่ยเหลือตรงนี้นิดนึงอะตรงนี้มันมองไม่เห็นโทษทีแล้วกัน ไม่เป็นไรมันอยู่ในน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำซัดไปซัดมาเดี๋ยวมันก็พอดีกันเองแหละ เดี๋ยวมันก็พอดีกันเองนะครับผม จวดครับผมจวดครับ คือบุกี้โกเบเนี่ยมันใส่ได้น้อยนะมันตักได้น้อย แต่ถ้าเราแคทนิวโลโก้มานี่ตักได้อย่างเยอะล่ะคนดู ตักได้เยอะมากอ่ะ โอ้โหเร็ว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  เร็วมากเร็วมากเร็วมาก แต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะไปได้เรื่อยๆนะเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย เห็นปะจะเสร็จแล้วตักแป๊บเดียวเนี่ย จะเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย เด้ง เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย เดินหน้าดิพี่เอ้ยเอาไอ้เชี่ยนี่ก็ตีน เดินหน้าเดินหน้ามา โอเค เอามาดิมาดิมาดิ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันเดินอย่างยากเลย เจ๊ผมเราต้องตั้งลำแบบนี้นะครับ เจ๊ แล้วก็เอาเกาะตรงนี้ออกเลย ระวังตูดลายนะครับระวังตูดลายนะครับ ขับรถระวังตูดลายนะครับนี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละตูดลายอ่ะก็ดู ขับรถห้ามตูดลายนะครับผมขับให้ครูนะครับห้ามตูดลายนะครับนี่ ขับให้ครูห้ามตูดลายนะครับอย่าตูดลายนะครับ อย่าตูดลายนะครับ มาเทไป ทำไมหมุนไปฝั่งนู้นมันกระตุกกระตุกวะ น่วงวะเนี่ย หมุนไปฝั่งนู้นทำไมมันน่วงวะเนี่ยลูกพี่เอ้ย อะไรวะเนี่ย ปิดสาแล้วครับปิดสาแล้วครับปิดสาแล้วครับ นวลฝั่งนู้นถ้าเขี่ยดีๆเขี่ยสวยๆมันก็สวยเห็นไหมฝั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวตรงไหนดินขาดเดี๋ยวผมไปเอารถดำมาเติมครับ ตรงไหนดินขาดเดี๋ยวไปหารถดำมาเติม นี่การลอกบึงครับผมการลอกบึงครับมีตรงไหนลอกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวไปลอกให้นะครับ เดี๋ยวไปลอกให้นะครับลูกพี่ครับ เดี๋ยวไปลอกให้นะครับจ้างได้นะครับ บ่อละประมาณ 5-6 แสนนะครับ คือบ่อหนึ่งก็คือตั้งตัวได้เลยนะครับผมนะ บ่อเดียวตั้งตัวได้เลยครับ จ้างได้นะครับจ้างได้ จ้างได้นะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมเอารถมาเขี่ยทีหลังนะครับทุกคน รถมาเขี่ยทีหลังนะเพราะว่าถ้าเขี่ยตอนนี้มันยากนะครับมันยากมันต้องใช้รถเล็ก หรือใช้รถบดใช้รถไถนะครับมาเขี่ยนะครับผมในการเขี่ยนะครับ ถ้าใช้ตอนนี้ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ทำไมไม่ถ้าใช้รถใหญ่มันก็จะลำบากนิดนึงเอานู่นรถเล็กผมจอดอยู่นู่นเห็นไหม นู่นรถเล็กอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมนู่นกำลังทำงานอยู่นู่นอู้งานนะครับผมก็คือเนี่ย ก็คือรถทั้งบริษัทเนี่ยรถ480กว่าคันเนี่ย จอดเรียงอะไรอยู่เนี่ยผมขับคนเดียวแค่นั้นแหละ ขับคนเดียวทำงานคนเดียวครับผมนะ ขับคนเดียวทำงานคนเดียวนะครับรวยแค่ไหนก็ นั่นแหละ รับคนเดียวนะครับทำคนเดียวรับคนเดียวนะครับผม เป็นไงเล่า ทำคนเดียวรับคนเดียว นะครับผมไม่ต้องมีใครมารับทรัพย์ ด้วยนะครับผม ทำคนเดียวรับคนเดียวครับงานก็ถือว่าออกได้เร็วนะครับผม เร็วซะเมื่อไหร่อ่ะเป็นเดือนแล้วเนี่ย โอเค เอามันตรงๆนะทุกคนเอามันตรงๆนะครับ เดิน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  ไปดิไปดิ อุ้ยไม่ค่อยชอบเลยเดินไม่ได้เนี่ย มันชอบติดนะครับผม ตูดลายอีกแล้วเนาะโอ้โหต้นไม้ บ้าจริงเลยเจียวตูดลายบดตูดลายบด โกเบผมตูดลายบด เนี่ยตูดลายบดครับผม ปิดสระแล้วครับปิดสระแล้วครับ ปิดสระบึงเรียบร้อยครับผมปิดสระบึงเรียบร้อยนะครับผมนี่ เป็นบ่อบึงนะคุณดูนะ เป็นบ่อบึงนะครับ ขับมุมมองนี้ดีกว่ามันเห็นผิดชัดดีว่ะ เห็นหมดเลยอ่ะ หมุนไปทางไหนมันก็เห็นหมดอ่ะ แต่ว่าตูดมันก็จะ ตูดก็จะลายๆนิดนึงนะผมจบงานนี้นะครับ ตูดก็จะลายๆนิดนึงนะครับ บ่อที่2จะเสร็จแล้วบ่อที่2เดี๋ยวดินกองนี้เราก็จะ เอาเขี่ยตกมาปิดตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวผมทำใน stream เองนะครับทำใน stream เอง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเสร็จแล้วนะครับผมโอ้ โหตรงเป๊ะเลยว่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย โอ้ดินกองโคตรใหญ่อ่ะ ดินกองยังใหญ่อ่ะดูอ่ะ อือหืออือหือ อือหือ ลึกขนาดไหนถามใจเธอดูอือหือ ไหนดูดิ เฮ้ยสวยว่ะสวยเฉยว่ะตรงเป๊ะเลยเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละตรงแล้วตรงแล้ว เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละตรงแล้วตรงแล้วเนี่ยตรงแล้วเนี่ยลูกพี่เอ้ยเนี่ยตรงแล้วเนี่ยเนาะดูเนาะ ตรงแล้วเนี่ยตรงแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้ นั่งมุมมองเด็กอเลอร์หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห ผมอยากนั่งมากเลยมุมมองเด็กอเลอร์เนี่ย โอ้ยตรงแล้วโอ้ตรงแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวดินตรงนี้ก็เดี๋ยวโยกมาสักนิดนึงเนาะ นี่ครับนี่ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมมันจะเป็นแบนเรียบๆแบบนี้เลยสวยๆเลยนะผมนะนี่ แบบนี้เลยถ้าทำเสร็จนะแต่ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาแต่งกันทีหลังแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะเอาดินนะครับเอาดินมากบตรงนี้ให้มันเป็นแถวเดียวกันปื๊ดยาวมานี่เลยนี่ยาวมานี่เลยนะครับผม ประมาณนี้แหละโอเค มานี้แหละนะครับผมสำหรับงานตัวนี้นะครับ เฮ้ยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยบ่อแรกเอ้ยบ่อที่2นะครับ เสร็จไปจนที่เรียบร้อยแล้วถามว่าลึกไหมมันก็ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยลึกนะครับ ฟ้าบเด้ มันก็พอประมาณพอดีพอดีอ่ะ เพราะว่าเป็นบึงนะครับนี่เขาทำไว้เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงการเกษตรอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าบ่อมันตื้นแล้วนะครับนะ แล้วก็อาสาขุดให้นะครับผมไม่ใช่อาสาดิ จ้างนะครับผมเขาจ้าง ตรงหรือเปล่าเนี่ยมันตรงตรงเด้อพี่เด้อ ตรงตรงเด้อตรงตรงเด้อ อย่าเบี้ยวเด้ออย่าเบี้ยวเด้อ อย่าเบี้ยวเด้ออย่าเบี้ยวเด้อ ผมพยายามไม่ให้มันเบี้ยวนะครับ โอเคแต่ผมมองว่ามันตรงแล้วนะ ผมกลัวเอามาเยอะกว่านี้กลัวมันจะเบี้ยวไปกว่านี้อะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับศาสตร์ลูกนี้นะครับเดี๋ยวเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับทุกคน เสร็จแบบเสร็จหมดเลยอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวปิดอ่ะตักปิดเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตักปิดอย่างนี้เลย นะครับผม ก็แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยืนข้างบนนะครับเดี๋ยวอาจจะเอาเจ้าแคทนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนี่จบแล้วอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมชิวๆสบายๆนะครับ บ่อลูกนี้ก็เป็นนะว่าเสร็จพิธีนะครับผม เสร็จไปอีกบ่อนึงนะครับนะตรงนี้ก็เป็นคลองผ่ากันมา ตรงนี้ก็ไม่มีดินนะตรงนี้เป็นเกาะไปเลยตรงนี้เป็นเกาะไปเลยนี่ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะตรงนี้เดี๋ยวพังดินลงมาอีกนะครับผมเดี๋ยวผมพังดินลงมาอีกนะครับนี่ ก็เอามาปิดไว้ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ถ้าดินไม่พอยังไงก็เดี๋ยวเอารถดำมานะครับผมนะโอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วรถคันไหนมันสตาร์ทเครื่องวะเนี่ย ฮะรถคันไหนวะคูโบต้าเหรอ เอ้ยบ้าเลย แล้วเจอกันนะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ